ในคลิปนี้คุณจะได้พบกับการขับรถแปลกๆ เช่น ขับรถลุยน้ำ ราวกับว่ามันเป็นเรือดำน้ำลุงน่าจะซื้อแบบนี้แทนก็ได้นะ คนหัวร้อนที่ถีบรถชาวบ้าน แต่ตัวเองดันล้มเอง หรือแม้กระทั่งเจ้านี่ ใครมันสรรหาทำวะเนี่ย จนเรามีความสงสัยว่าพี่แกซื้อใบขับขี่มาหรือยังไง ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมสิริเพศชาย คลิปวันนี้จะเป็นยังไงโก้ น้ำท่วมก็ไม่ใช่เรื่องดี แต่ที่แย่กว่านั้นคือพี่แกขับลุยลงไปโต้งๆเลย ก็ยังดีที่โตโยต้าคู่กายพี่แกนั้นไม่ยอมถอดใจกลางทาง แล้วก็ปลอดภัยรอดจนถึงฝั่ง รถใหญ่ไม่ควรเข้าชุมชน เมื่อพี่คนนี้ตัดสินใจจะไปทางลัด เพราะต้องส่งของให้ตรงเวลา รถก็จอดเยอะ ทางก็แคบ ผลมันก็เลยออกมาเป็นอย่างที่เห็น
Oh, let's take that one. Oh, that style just take out that truck that was on that corner.
ก็รู้แหละว่าเพื่อนร่วมงานกัน แต่ผมว่าจอดรถคุยกันก่อนดีกว่า ไม่ใช่ขับไปคุยกันไปแบบนี้ เมื่อเก๋งคันหลังอยากโชว์เก๋า โดยการขับจี้ตูดคันหน้าเพื่อที่จะไม่ต้องจ่ายค่าผ่านทาง แต่ดูเหมือนว่าคันหน้านั้นจะเก๋ากว่า รถคันแดงข้างหน้าโชว์ skill ขั้นเทพโดยการหลบทันที เมื่อเทสลาคันสีน้ำเงินสวนเลนมา ถามจริงๆ พี่คนขับเทสลาเนี่ย ซื้อใบขับขี่มาหรือใช้ autopilot มนุษย์ป้าคนนี้เคลมว่าเธอโดนกระบะคันแดงวิ่งมาชน จนทางประกันขอดูกล้องวงจรปิด ครับ มนุษย์ป้าก็คือมนุษย์ป้า มันมักจะมีคนหัวหมอขับรถตามรถฉุกเฉินไป เพื่อเลี่ยงรถติด แต่เปอร์เช่คันนี้ไม่ยอมให้ทำแบบนั้น ก็อดไปสิครับพี่เบนซ์ นี่ก็รถดำน้ำอีกหนึ่งคัน ว่าแต่รถทุกวันนี้มันดำน้ำได้แล้วเหรอเนี่ย ชายคนนี้โดนปรับไป 500 ยูโร เพราะไม่ยอมหลบทางให้รถดับเพลิง และพี่แกอ้างว่าไม่ได้ยินเสียงแตร พอพี่แกเปิดเพลงเสียงดัง มอไซค์คันนี้ขับฝ่าไฟแดง แต่ถ้าว่าหัวร้อนกับรถที่สวนมา กรรมมันเลยติดจรวด จะไปถีบเขาทำไมเล่า พี่คนนี้ก็หัวร้อนเช่นกัน ก่อนที่จะลงมาหาเรื่องคนในรถ แต่หารู้ไหมว่าคนในรถน่ะ ตำรวจ ในโอไฮโอ รถเกลี่ยหิมะน่าจะขับผิดเลน ทำให้รถหลายคันเกิดอุบัติเหตุ แก๊งเด็กแง้นในไมอามี่มาปิดถนนเพื่อจัดงาน meeting ซึ่งถนนที่ว่านั่นมันอยู่หน้าสนามบิน และทำให้หลายพันคนต้องตกเครื่องบิน
Playing. We outside for real, yo. We outside for they go to that's Miami International Airport right there.
เมื่อมนุษย์ป้าคนนี้อยากที่จะซื้อน้ำมันกลับบ้าน แต่ทว่าไม่มีอะไรใส่ มนุษย์ป้าก็เลยเอาน้ำมันใส่ถุงพลาสติก พร้อมกัน2ชั้นเพื่อกันรั่ว รถคันเหลือง พี่แกนอกจากจะขับอยู่ในเลนจักรยานแล้ว พี่แกยังกะระยะเข้าโค้งไม่ได้อีกด้วย
I don't understand. Like, we're all going to the same place. Are you serious? Bro.
ตอนที่เฮอริเคนเข้ารัฐฟลอริดา พี่คนนี้แกเช่าแมคคาเรน P1 มา แต่พี่แกไม่ยอมย้ายรถ เพราะคิดว่าโรงรถน่าจะเอาไหว สุดท้ายน้ำท่วม แล้วพี่แกก็โดนทางบริษัทปรับจนอ่วม ในการประชุม board meeting ออนไลน์ในโอไฮโอ สังเกตดีๆ ว่าจะมีใครหนึ่งคนนั่งประชุมโดยคาดเข็มขัดนิรภัยอยู่ครับเฮียแกกำลังขับรถอยู่นั่นเอง เมื่อตำรวจปิดถนนก็อย่าหาเรื่องฝ่าด่านออกไป ไม่เช่นนั้นอาจจะเจอแบบนี้ เมื่อเรามีรถหรูประตูนก ก็อย่าลืมปิดประตูล่ะ เพราะอาจจะต้องเสียค่าเสียหายมากกว่า 8,000 ดอลลาร์ โชคดีที่ไม่มีใครเป็นอะไร ตอนแรกอาจจะดูเหมือนการแข่งจักรยาน แต่ต่อมาดูเหมือนนักแข่งจักรยานปั่นหนีตายมากกว่า เมื่อพี่เบิ้มคันนี้อยากเปลี่ยนเลน แต่ลืมดูว่ารถที่ตามมานั้นเป็นรถตำรวจ เกมสิครับงานนี้ ตอนหาข้อมูลผมนี่อึ้งเลย เมื่อรถคันนี้ใช้วิธีขอทางเพื่อที่จะเปลี่ยนเลนนั้น โดยการเปิดประตูรถไม่ให้รถคันหลังขับแซงขึ้นมา ผมว่าพี่แกซื้อใบขับขี่มาแน่ๆ ปกติแล้วหัวจ่ายน้ำมันจะต้องตัดเองเมื่อมันเต็มถัง แต่ดูเหมือนว่าเจ๊คนนี้แกจะกำหัวจ่ายโดยที่ไม่รู้สึกตัว นี่เจ๊ไม่รู้จริงๆเหรอเนี่ย ชายคนนี้เพิ่งออกรถเทสลามาใหม่ๆ เลยเห่อมาก อยากใช้ฟังก์ชัน autopilot จนทำให้ชาวบ้านต้องรอ จนกว่ารถมันจะประมวลผลเสร็จ พี่เปลี่ยนเป็นขับมือเองเนี่ยก็ไม่ลำบากชาวบ้านแล้วนะ รถส่งของของอเมซอนพยายามแซงกัน โดยที่รถทั้งคู่นั้นมีระบบจำกัดความเร็วอยู่ จะแซงก็แซงไม่ได้ จะเบรกคันหลังก็น่าจะด่าบุพการี เลยแช่คู่มันไปซะอย่างนั้นลำบากชาวบ้านเขาอีก มนุษย์ลุงอยากเลี้ยวแกก็เลี้ยว ก็ดีหน่อยที่รถคันหลังมีกล้อง ลุงแก่เลยเป็นคนออกค่าซ่อมทั้งหมด ไม่ไหวอย่าไปต่อครับพี่ คนขับเฟอร์รารี่คันนี้ พยายามจะผ่านซอยแคบๆในกรุงโรม ไปต่อก็ไม่ได้ ถอยหลังก็ลำบาก เมื่อพี่แกขี้เกียจมาก ขี้เกียจจนไม่เอาหิมะบนรถลง อันนี้ผมเข้าใจ เพราะผมสอบถอยรถ4รอบถึงผ่าน พี่คนนี้แต่งรถซะสูง จนทำให้มองไม่เห็นรถข้างหน้า ก็ไปจุ๊บด่าเขาเข้าซะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับที่ผมไม่เปิดหน้า ใครชอบคลิปแนวนี้อีกนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ข้างล่างได้นะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วเจอกันใหม่ part หน้า bye สวัสดีครับ เย้